เยอะมากนะ
ครับแล้วพุ่งเข้าไปยัดใส่ทุบใส่หน้ามีทูสตองครับโอ้โหเอาให้เจ็บครับ
แต่ minion ตัวเองเยอะนะครับเขา regen นะ
ใช่ครับ นั่นนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้าไปครับ
เอาแต่เมาไคก็อึดครับเลือดเยอะครับ
โอ้ด้านหลังมาเยอะมากครับมาช่วยฮะโอ้ได้หรือเปล่าในแบบนี้โอ้ยเปิดเว็บฟูลเมลสตอมครับมีคน teleport เข้ามาครับตอนนี้ฮะต้องถอยไปก่อนแล้วแล้วฟีสตามเข้ามาปาว่าวไปครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับพยายามจะตามต่อโดดขึ้นไปที่เซอร์เข้าไปทีมเซนัสเวนแล้วก็ลอดออกไปได้ด้วยฮะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ตายนะ เป็นวีเซอร์นะนี่ครับมาอีกดอกหนึ่งครับทันเดอร์ลอดเด้งฮะ
ค่อยๆสแปมครับเอาคืนครับจะเอาครับแล้วฟอสเซทูมยัดใส่ตัวเองเข้าไปครับตอนนี้เรามีฟิสตามเข้ามาครับแต่ไกลเกินไปแล้วหรือเปล่าฮะ
สวนครับ กระโดดถึงนะครับ
อุ้ยจะเอาครับอยากเอาฮะ ไม่น่าได้ป่ะ หนูไม่น่าได้ครับอาจจะเอาจริงด้วยครับใช้ระโดดอยู่งาบเข้าไปครับแฟดแล้วจะเอาไว้ได้ครับทีมไปจุกมาข้างหลังก็มีเกรฟเข้ามาช่วยแต่ไม่พอครับยังได้อีกฮะโอ้โห
ไป โอ้ยโดนครับ นะ
หลบได้แล้วก็เอาสวนครับจะเอาคืนครับ Tidal Wave เข้ามาแล้วมี teleport เข้ามาด้วยครับเป็นเมาไคครับแวนเข้ามาแล้วครับโอ้
Unbreakable ไม่มีครับ
ulti ครับอาร์เชฟเฟเชอร์พยายามจะช่วยไว้ครับกดหินไปดีๆแล้วเหมือนว่าจะไม่รอดแล้วครับลูเซียนพยายามจะไล่ยิงต่อนะฮะแต่ก็คงจะตามต่อไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับผม
โอ้ยฮิวฮิว
ตอนนี้ฮะมาแล้วครับ
เดอะฮันครับ
ใช่ครับจะเอาครับ Tidal Wave มาปาดไปหนึ่งตัวครับแต่ว่านั่นแหละฮะโดนแทนหรือเปล่าครับบอมครับโดนเกือบครบเซตครับและโดนยัดเข้าไปครับกาเชฟเฟเซอร์เข้ามาโอ้โหโดนไป3ตัวแล้ว
สวยครับ
slow ไปหนักทีเดียวครับแต่ว่าบล็อกกันไปแล้วโอ้โหอย่างเจ็บคนละทีเดียว damage
โอ้ยไม่ ตาย
LE damage แต่ว่ามันยังไม่พอตอนนี้แล้วเขามาดักไว้ได้กับ super save ครับสำหรับทางด้านตัวของลิซาด้าและวอสเซนทูเข้าไปหนึ่งทีและแกรฟต้องหนีไปเลยบอมครับพยายามจะเก็บตัวของทางด้านฟิสแต่เขาไม่ตายโอ้โหฮะ
ก็เป็นไฮบริดอีกนะอีก2ตัวนะครับซึ่งมันควรจะไปเป็น
ครับ ขอไปครับพี่ขัดหน่อยครับโอ้โหยัดใส่ตายเองเลยบอดี้โอ้โหโดนกินปลาเข้าไปครับโอ้โหได้วิตามินครบนะครับหายเลยฮะ
โอ้ย 2 คน
เจอเขาซ้อนครับช็อกเลยครับผมและแปดตามย่ายยัดอีกครับโอ้โห นี่จะเตือนกลางทางครับโอ้โห ดู damage โอ้ยโอ้ยโอ้ยแฟดหนีแฟดหนีแต่เขาตามครับจะเอาครับแต่ดิสชันหนีไปแล้วฮะแต่แน่ว่าจะหยุดได้เหรอไม่หยุดครับหยุดความหิวก็หายแฮกแฮกแฮกจะเอาแฮกโดดเหยียบหน่อยโอ้โหโจ๊กซิตี้ก็ไปมีพยายามจะมีฮิวครับแต่หยุดฮิวแต่เพียงเท่านี้เอาเกมแท็กแล้วขอสักคนหนึ่งขอสักคนหนึ่งแล้ว แฟดหนีไม่ได้ด้วยครับคุณผู้ชมแล้วเกรฟก็ตายด้วยครับโอ้โห ดูไหมแล้วข้างล่างครับมีการปะทะกันครับขออภัยฮะนี่โดดเข้ามาล้วงใส่ลูเซียนบอกนี่ไม่ใช่ไม่มีไก่ให้กินทำไมเข้ามาแบบนี้นะครับและโอ้โหเธอเด็กก็แหกนี่มันอะไรเนี่ย
คือมันไม่ work แม้แต่เลนเดียวนะ top lane ก็ไม่ work ครับ
นะโอ้โหบูมครับหายเลยครับเลอบลองฮะแล้วซิเวอร์มาช่วยบอกจะมายุ่งอะไรนี่ครับโอ้ยต้องกระแพงโดนแล้ว
ตายเลยครับ
Tidal Wave เข้ามาน่าเสียดายที่ไม่โดนแต่มันได้ buff move speed ครับแต่ก็พอแล้วฮะไม่หิวฮะเอาแค่นี้พอนะฮะ
ข้างบนตายอีกครับเจอลุมแทงครับ
นั่นแหละครับใช่ครับโอ้โหไอ้แกงนี่มันอะไรวะเนี่ย มหาศาลนะของ โอ้นี่ครับจะเอาครับโอ้ยตายเองวะนี่โอ้ยโอ้ยตายแล้วนั่นน่ะไปแฟดจะเอาไปโดนโสมตายครับวัดนะฮะแล้วด้านหลังครับโดนอีกตัวหนึ่งครับเป็นเกรฟครับอุ้ยจะเอาลิซันดราครับและมีอีกาพญายมมาแต่ว่านะครับนี่คือบ้านเขาเลยดูบ้านด้วยโอ้ยมันถึกดูแล้วแฟดตามอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอึดครับ โอ้ยป้อมยิงครับอ้าว
วมาว่ะ
3 คนครับ
แต่ งานพลาดก็มาครับจากความหิวโหยของคนนะฮะ
ใช่
แล้วนี่ครับมาแล้วครับโอ้โห
สวัสดีครับ
โอ้ยหลบเดี๋ยวหลบดู move speed มันดิใครตามทันวะเนี่ยอ๋อมีเกมครับอยากลองอุ้ยหลบได้อยู่
มีนะแล้วมีนามิมาบูท move speed ให้อีกนะ
ใช่ครับดูครับความเร็วของมันนี่มันอะไรกันนะเปล่ากินปลาเอาปลาไปกินนะโดนมาแล้วถอยไปก่อนนะแล้วเลยบางพยายามจะอ้อมมาข้างหลังครับลิซาด้ามายืนครับโอล move speed มันเยอะครับโอ้ฟอสซิทูมยัดกันไปแบบนี้แล้วโดนทิ่มกันไปครับอุ้ยเรียกได้ว่า นะฮะแค่ยืนมองก็ตายแล้วอาจารย์สูวิญญาแรดครับโอ้โหแรดเฉยเลยครับวัดนะมาแยกดันครับโอ้ทุบกันไปตรงนี้ก็ไม่ได้กลับแน่นอนก็ทิกเกอร์โดนยำก็ตอนนี้จะตายแต่มันก็โอ้โหตายจนได้ครับลูเชียนตามไล่ยิงใช่ครับอัดหน้าเต็มๆครับแล้วนี่ยังไงต่อครับเหลืออยู่ตัวเดียวครับสำหรับทางด้านตัวเมาใครยิงครับอยู่ลิซาดาตามกันมาต่อตอนนี้โดนเอสซอยกันไปหนึ่งทีครับโอ้ยนะลิงกับฟอสโดนไป2ตัวครับตอนนี้ลูเชียนจะตายแล้วอีกหน่อยหนึ่งลูเชียนมองไปแล้วตอนนี้เราอยู่ทางด้านไหนครับผมโอ้โหดามีที่เหลือตอนหนีไปแล้วครับแต่ว่าลิซาดาครับอาจจะเข้าไม่เข้ายึกยักยึกยักเอายังไงซื้อซ้ายซ้ายขวาเข้าไม่ได้ต่อแล้วฮะ
โอ้ยเขาลิงอัดหน้า เข้าไม่ได้ครับ เมื่อกี้คือ Glacial Path มันไปติด Unbreakable นะครับอย่าลืมว่า Unbreakable มันบล็อก Glacial Path ได้นะครับมันเป็น skill shot นะครับ Glacial Path อ่ะครับสเวนแกก็เปิดนกไว้นานมากนะ
จนมานาหมด
ใช่ครับจนหมดครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
เอาละนี่ครับตอนนี้ลุงกำลังโดนรุมครับโอ้โหทุกอย่างบนโลกใบนี้ใช้สัญญาถูกแล้วอยู่ทันเดอร์เวฟเข้ามาครับ
โอ้สัญญาสวยครับ
move speed ดู move speed นะสิพุ่งใส่เกมเอาหน้าติดกำแพงเอาละแฟดหนีตามโดดตามทีมครับโอ้โหเพื่อนเยอะจริงๆและเพื่อนเยอะมากมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะโอ้โหพลิกโดนเฉยโอ้ยความกล้าของแกนี่มันอะไรกันนะครับแต่ว่า นั่นแหละ
ตัวเอง
ได้แค่นี้ครับนะสเวนก็พยายามเดินขู่ๆเข้ามาครับระวังล้มอีกนะลุงอาจารย์ ไม่เป็นไรไม่เห็นเอาปลาไปก่อนเอาปลาไปก่อนโอ้ยสัญญาณที่สวยฮะโอ้โหแล้วด้านหลังครับโดนก่อนเลยครับสำหรับลูเชียนนะครับและทีเซอร์ครับต้องพยายามจะถอยหนีมาก่อนสำหรับทางด้านเกรฟครับเฮงยิงก้องเฮงยิงเกอร์นี่เด่นกันอีลุงตุงนางไว้หมดนะฮะโอ้แล้วยังไงอีกลุมครับลุมลุงครับนั่นแหละตายอีกตัวครับผมแล้วไล่ตามความหิวของคนยังไม่จบครับหิวข้าวโอ้หิวหิวจริงๆนั่นแหละตายอีกตัวหนึ่งครับผม โอ้ยไม่ไหวแล้วแบบนี้ฮะ
ตีนทิปแล้วน่าจะจบได้เลยนะครับเมื่อกี้ลูเชียนตำแหน่งพลาดไปนิดหนึ่งนะแกไปอยู่ด้านล่างซึ่งตัวเองไม่มีเพื่อนอ้าว
อยากสนุกอยากสนุกเฮ้อยากสนุกนะฮะ ตีบ้านตีบ้าน เอาตีบ้านก่อนนะตีบ้านก่อนเอาอย่างเอาหูสมัยสมยัดแล้วทีมอุ้ย5 เมตรเอาจูซิตี้เอาวงดิงงไปหาเลยได้บ่อไปหาเลยได้บ่อเอาวง บอกไม่ต้องกระดาษตีบ้านละกันเรียบร้อยฮะแต้มแรกครับของทีมเทอร์ริเจนครับผม ดึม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 
เฮ้ยต้องมี CC หรือเปล่าเนี่ย
ดึมดึมอาจารย์เฮ้ยนี่มันอะไรกันโอ้ยนี่มันเยอะขนาดนี้ กูตายก็ได้ How to counter your lane
ยืน wave clear ได้คุณต้องยืนชนเมาไข่ได้ครับนั่นคือเพราะโดนแฟดบัวครับทวิตเตอร์แอดวานไปนะแต่นี่ก็ล็อกมา
อย่างแรกเลย เอาละครับใช่ครับยังไงครับแล้วโอ้ยเจ็บครับแต่ว่ายังยืนโดนได้อยู่บ้างครับใช่แล้วแลมเดสไฟถ่วงเวลาไว้ก่อนครับตุชบาราก็อู้ยเกือบตายครับแต่แหละโดดหนีไปก่อนแล้วนะฮะด้านหลังเมาใครก็แทงแล้วตายตามเสร็จสมอารมณ์หมายครับและเล็กไซก็พยายามจะโมงแล้วถอยออกมาก่อนครับตอนนี้ครับอะไรยังไงครับโอ้ตามเข้ามาแจนยิงต่อโอ้โดนยิงตายกันทีละคนเลยนะเนี่ยโอ้ต้องรอแฟดหนีครับแต่เขาตามแน่นอนครับรอใครตัดริบบิ้นเข้าไปดินะครับเอาทุบเข้าไปครับงับโอ้โหตายดีครับอีกปึ๊บว้าวจะ
โอ้มีอะไรไม่สไปครับ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ยจะหนีไปไหนของาบหน่อยงับเข้าไปครับเอสเลยครับ
โอ้เรียบร้อยฮะ มันจะ trade ไหวนะครับนี่โดนแอสครับ
แล้วนี่ฮะมาแล้วครับมากันอย่างเยอะแน่คาม่ามาช่วยครับเลี้ยวกลับเลยครับผม
อ๋อโอเคครับมีเมดิคิโอ้ย
โอ้ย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 
พิสตันแอโร่ฮะ
ใช่ครับตามไปโดนเล็กไซครับแล้วโดนขึงไว้ก่อนแบบนี้ครับแปะเข้าไปครับโดนติดแล้วครับไล่เอ็กซอนเข้าไปทุกอย่างใส่ลงไปครับทำไมรถไฟฟ้าใช้ให้คุ้มครับโอ้มดเข้ามาก็ไม่พอแล้วครับเยอะเกินอ้าวเรื่องนี้ตายตัวนะเนี่ยนั่นแหละครับไม่รอดครับ
โอ้ย
โอ้มังกรต่อแล้วนะ Infernal Drake ครับผม
เปิดเองด้วยครับ
ใช่ครับ
ถ้าจะเปิดเองต้องเอาไว้นะครับฟิสไม่อยู่นะฮะนี่ครับพยายามมาโป๊กฮะ
ใช่ครับเอาอะไรยังไงดีคืออยู่ไกลกันมากนะสองคนไม่อยู่นะครับอ้าวนี่เทเลมาแล้วหนึ่งครับโอ้โหคิตาแหลโรยังหน้าก่อนเลยแล้วแปะเข้ามาไล่เราใส่บอมเข้าไปกับคามาตายกันเลยครับตัวแรกและด้านหลังครับทอมเนอร์มันก็เข้าไปป่วนครับผมสองเสาก็มาครับโอ้โหแล้วโดนปลากินไม่สิแล้วมันก็ตายนะครับโอ้โหแล้วด้านหลังครับก็คินเนี่ยก็ขายยับเลยครับผมโอ้โหหนีมาแต่ก็ไม่ทันทันได้ก็จะตายแล้วครับแต่แฟนมาได้ทันก็ไม่รอดเหมือนกันครับตอนนี้เอสเดียวโดดเข้ามาจะเอาอันจะเจอฟิตเอาเจอใครไม่เจอไอ้โดนจง
มี TP ครับ นั่นไงครับพลังของไลซ์ฮะ เอสเรียเข้าเยอะ อ้าวขึ้นไปเจอฟิตอีก โอ้
perfect play โอ้โหเอสเลยครับวอต
การที่เอาทันเดอร์มาอยู่ตรงนี้แล้วพยายามจะไฟมัน
อ๋อนี่ครับแต่เขาจะเอาแล้วครับผมมีดูสตองครับโอ้โหยวบเลยครับหายไปเร็วมากแล้วตายก่อนเลยครับตัวแรกครับด้านหลังครับจะตายตามหนึ่งตัวครับนั่นแหละหายไปเลยครับแล้วเขาไล่ตามเร็วมากนะครับอย่าลืมว่าเขามีคาม่าและผองเพื่อนกับกินปลาเข้าไปครับไรซับไม่มีเลยจะเสียแรกก่อนเลยครับบอลซูนมาช่วยแต่ก็ไม่พอครับแล้วเขาไล่อีกครับไล่อีกครับลูวินนะไล่ง่ำเข้าไปนะครับไล่คำต่อครับมีสาวมาแต่จะตายแล้วครับต้องถอยเข้าไปก่อนครับผมไอบอลใช่ไหม
โอ้ย ก่อนฮะใช่มันควรจะเป็นไอซ์บอลก่อนนะแล้วรุ่นคิงแพดนี้คือปัญหาคือมันโดน nerf ครับ
อ้าวเนี่ยขออภัยที่ขัดนะครับเข้าไปล้วงใส่ไลท์ซะตอนนี้ครับไลท์ต้องเสียแฟลชก่อนครับผมนะฮะจะน่าจะช่วยได้สวยครับแล้วไล่ไลท์ออกไปจากไฟนะฮะปลาฟรีไปแล้วแต่มอนซูนเนี่ยครับถ่วงเวลาก่อนแล้วแฟลชมาครับสควิสครับและโดนครับไล่เข้าไปต่อครับแปดงำเข้าไปครับโหโดน damage อย่างจัดครับทันเดอร์บอกไม่มีเลยจะเสียครับโอ้ตายไป2ตัวครับสุดทางด้านฝั่งตีเซอร์และด้านหลังก็ต้องหนีไปเหมือนกันครับวงแตกครับจะเอาให้ตายแต่ว่าเขารอดไปได้ครับขามาก็ตายเลยครับบ้านครับต้องไว้ฮะบ้านครับผมตีบ้านนะ
ครับนะ แต่ตัวหน้าก็ยังไม่เป็น โอ้ยได้ครับ
โอ้ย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 ดุ้งครับจะตายเองนั่นน่ะไปครับเรียบร้อยครับอยู่ๆก็มา
สวยงามครับ เหมือนจะเจอควินเดรดด้วยครับและจำนวนได้เปรียบกว่าครับ
ใช่ครับโอ้เยอะด้วยนะครับเนี่ยระวังนะครับเขาเยอะมากครับแฟดไล่ยัดเข้าไปครับจับขึงใส่ครับผมผู้ชับมาลาดยัดเข้ามาครับแล้วเปลือยไข่ครับยังไม่จบตอนนี้ครับโอ้แลมดิสไปถ่วงเวลาไว้อยู่แล้วจะตายแล้วครับใช่ครับเมาใครจะตายครับด้านหลังก็จะตายแล้วไล่ตามเข้ามาเติมตอนนี้ครับ
ไม่เข้าฮะ ออกมาใครไม่ตายครับ โอ้ยพ่อมาครับทันเดิลครับ
อ้าวใช่แล้วไล่มาด้วยกับทันเดิลก็มาครับเอาวงแตกเหมือนกันครับโดนไล่ทีมไล่ทุบก็มาครับอะไรยังไงนะครับแจนหน้าครับจะไม่ไหวแล้วครับไล่พยายามจะถ่วงเวลาครับโอ้ยเฉียดหัวครับคริสตัลแอโร่ครับเฉียดไปนิดนึงนี่แกพยายามจะเข้าไปต่อนะครับและนี่มาเหมือนกันกับแอชครับแม่ก็มาครับมาดวลกับกลางทางแต่มาเจอรุ่นใหญ่แบบนี้ต้องแฟดนี้ออกไปและด้านหลังก็ฟิตไปเก็บแจนหน้าแล้วเรียบร้อยก็เหลือแต่ลุงคนเดียวครับโอ้โหคุณพ่ออยู่นี่มาให้กับลูกหน่อยนี่นะครับโอ้อะไรยังไงครับยืนมองอยู่ถามว่าจะเอาอะไรยังไงนะเลือดน้อยแล้วไงครับเอาโดนก็ไปหนึ่งดอกใครตายนะนะโอ้ยโดนไปทันอยู่ตอนนี้ทันเดินบอกนี่มาคุยตรงนี้คุณจะสู้กับแกเลยอยู่ตรงนี้ต่างหากนะครับไล่สโลเข้าไปเรื่อยๆครับตอนนี้ครับโอ้โหมาคินเด็ดก็มาแล้วตายคาเสาหักตูดเลยครับเรียบร้อยผม
ไม่มี damage ฮะ แต่นี่คือคุณโดน counter pick และ item คุณก็ห่าง พอทันเดิลมาปั๊บ ไม่มีใครทำอะไรได้เลยสุดท้ายวิ่ง
เนี่ยขออภัยครับเอาอีกแล้วครับโดนทันเดิลมันหน่วงชีวิตไว้เหลือเกินครับพยายามจะถ่วงเวลาให้ไว้ครับสำหรับทางด้านแจนน่าครับโอ้โหช่วยทุกอย่างแล้วอันนี้เยอะไปครับ
เพราะอย่างแรกคือไทฟอนมันแพงนะ แล้วก็มันไม่
อ๋อจะขออภัยครับธนูเจาะหน้าไลท์ครับเจาะใครไม่เจาะเอาหายเลยครับ
ค่อยคุ้มกับ ราคา
และยังไม่จบด้วยครับ นะเอาเอ็นฮิปต่อครับยาวๆเลยแน่นอนนะฮะ
อยากดูครับ
เอาไม่อยู่แล้วนะว่าน่าจะยากเกินไปแล้วครับอาจจะโอ้
ครับผม แอมเบสไปครับ
ยแลมเดอร์สไปทันด้วยครับโอ้ใช่ฮะและยังไม่จบครับตอนนี้ครับแต่เพื่อนเข้ามาบอกว่าบวกต่อใช่ไหมฮะมาดินะฮะเจอหน่วงอะไรทีมกันมาครับเพปูทิกเตอร์ยัดหน้าครับตายอีกตัวนึงครับเอาจบเลยครับ
เอสเดียวตายครับ
เรียบร้อยครับ
คนหิวไม่เคยได้ตายดีนะ
ครับและเรียบร้อยครับ good game well played กับทีมทิกเกอร์ครับเก็บคะแนนไปเต็มๆเลยครับผม
ครับ
เป็นไงครับเกมนี้
เอาครับเหมือนจะมีคนเข้าครับทุบ
เอ้ยเนี่ยครับเอาครับพอเห็น skill ใช้หมดแล้วครับไล่ครับมอสครับนี่เป็นทีเด็ดเขาเลยครับหายตัวแต่ว่านี่ครับวัวยังมีอยู่
มองเห็น
วัวยังมีอยู่ตรึงวัวไว้ครับตอนนี้ครับวัวอยู่ด้านหน้าครับแล้วดูครับใช้เอ็กซอร์ใส่ไปครับทางฝั่งของซีเอลครับโดนยิงแน่นอนครับและโดน
เออ
burn เข้าไปจังหวะนี้เรียบร้อยครับหายไป1ตัวครับแล้ววัวตอนนี้พยายามจะวิ่งหนีครับใช้ทุก skill หมดแล้วครับแต่อินเทอร์โซจะมี damage พอหรือเปล่าครับและใช้
ปุ๊บปุ๊บ
skill เพิ่ม speed มายิงอีกทีนึงโดนด้วยฮะโอ้
เอ้า มอสอ้าว
อ้าวนี่ฮะมีคนเป็นศพครับ AD Carry นอนจูบก้นกันฮะ ไอเจอหน้ากันครับนี่ฮะต่างคนต่างไม่มี
อ้าวเจอ
buff ครับเป็น buff เรียกว่า buff เกราะพิษทั้งคู่ครับและทางฝั่งเสถียรบิยอนเข้ามาแช่ไว้ฮะแต่มันโนตเวครับงัดขึ้นมาจังหวะนี้ครับและหยุดครับ หยุดใน ulti ของตัวเองก่อนครับเสถียรบิยอนครับและ G4 มาช่วยเพื่อนไม่ทันครับนะครับและกลายเป็นว่าไม่มีอะไรไปช่วยตัวเองและตอนนี้ครับมานาหมดและโดนเนปตโลเข้าไปครับหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังแล้วเสถียรบิยอนมาช่วยทันไหมครับโอ้และเกาะไปเป็นน้ำแข็งครับไหลเป็นก้อนเลยฮะ
มุด
นะครับท่าสวยครับโอ้แล้วดูดับโอซีครับลีลาดีครับมุดเก่งเหลือเกินครับจังหวะนี้งัดไปอีกทีครับหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวานี่คือ1ลุม3 3 ลุม1ครับและโดนหยุดด้วย
อ้าว
ulti ของเสถียรบิยอนเรียบร้อยครับดับเบิลโอเซเว่นเอครับอยู่นานเกินไปและจีโฟไม่ทันเห็นว่าเพื่อนกลับนะพอรีเวลนำปุ๊บเนี่ย skill แรงและโดนลุมครับเดลแพนจีโฟกับดับเบิลโอเซเว่นเอ็กครับมาเจอจังหวะนี้ฮะโอ้แล้วบล็อกเข้าไปเรียบร้อยครับเจอจีโฟดูจนตายมาแล้ววัวมาวัวมาวัวมา
โบะ
วัวมา
มุดบ่อ
เอาแล้วทุบไปไม่โดนเอาแล้วมอสมาจังหวะนี้ครับมอสมาวัวไปด้านหน้าวัวไปด้านหน้าหาจังหวะพุ่งยังไม่มีครับแต่เสถียรมิยอนใกล้แล้วใกล้ตายแล้ว
ต้องถอยครับ
ดูเพื่อนข้างหลังด้วยครับเอาแล้วอินเดโตครับบวกเองแล้วครับเจอกโลกาวิตี้ผลักออกมาครับโลกาวิตี้กด ulti ครับเจอมอสครับเกี่ยวไว้ครับตรึงไว้จังหวะนี้โอ้โหนี่ครับบุฟเฟ่เนื้อวัวหรือยังไงฮะโอ้ 4-1ครับเรียบร้อยครับเจอจับเฉือนเข้าไปฮะทำซาซิมิเรียกพวกครับเรียกพวกครับเห็นรอยห้าวหาญเรียกพวกแล้วงับไปจังหวะนี้ครับเดแพนครับต้องวาง
4-1 4
ulti ให้แม่นครับสไลด์ไหมปั๊บล็อกไปแล้วหนึ่งสไลด์ไหม
ไม่
ulti มีสไลด์ไหมเมื่อไหร่จะสไลด์ผลักกลับมาครับแล้วดูครับรอยตอนนี้ครับ ulti ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้พยายามจะดูดเลือดด้วยการ spell แวบด้วย
ป้อม
ulti ครับโอ้โหนี่ใครบอกไม่มีครับผมดูผิดขอโทษเอาครับด้านหลังครับมอสครับโผล่มาเจอเสียนบิยอนครับแต่ลอยครับบอกมอสเบรกก่อนมอสเบรกก่อนเรากำลังเก่งเรากำลังเก่งมอสไม่ไหวแล้วช่วงนี้ <laughs> ไม่ทันครับมอสบอกครับโอ้โหสงกรานต์มาคงไม่ทันจีโปหมาแล้วครับจังหวะนี้ครับจีโปครับขอผมหน่อยขอผมหน่อยครับ
จีโบอู้ ขอรอหน่อย
double kill หน่อยแล้วตอนนี้ครับหลังจากที่มอสครับเอาชีวิตถวายตัวเองเพื่อที่จะเกี่ยวเดนแพนไว้จีโปนะครับตีโค้งวงในดักหน้าเลยครับเอาแล้วมีดับเบิลโอเตเวเข้ามาด้วยครับอินเดโตครับเห็นว่าเพื่อนจะเหงาครับเดินเข้ามาครับดับเบิลโอเตเวเกี่ยวเดนแพนไว้ครับเป็นจีโปครับที่ฆ่าไป3ตัวใน
รอ
team fight
Triple kill แล้วนะครับ
เอาครับดับเบิลโอเตเวเจอเดนแพนครับตอนนี้ครับแล้วโดนผลักกลับมาครับและทำแบบนี้อีกครั้งครับเดนแพนเหมือนว่าเหลี่ยมไม่ดีและเพื่อนไม่รู้ครับว่าจะผลักมาแถวนั้นครับ
โอ้ โอ้โห
และเดินขึ้นด้านบนครับรอยเจอเดนแพนเก็บเดนแพนไม่ได้ครับสำหรับรอยครับโดนแช่แข็งโดยเสถียรบิยอนครับและตอนนี้รอยเลือดเหลือนิดเดียวครับต้องหนีออกไปก่อนครับเลลินพยายามจะตามและทุบหน้ารอยตายไปแล้วครับแต่มันโอเตเวฝืนไปที่เสถียรบิยอนแต่ตอนนี้ปัดเข้าไปงัดและหมุน1หมุน2และโดนผลักมากับจากเรรินครับเรรินทำได้สวยงามช่วยเพื่อนจังหวะนี้น่าจะได้ครับโอ้และสวยครับสวยงามมากจริงครับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับเสถียรบิยอนกับเรริน
โอ้ ดีเอล
เสียวครับหายตัวกดโยมู support นี่แหละ support นี่แหละ support นี่แหละไม่ยิง
กดวิ่งหนี
นี่ไงถุยยิงถุยแล้วยิงถุยแล้วยิงเขาเถียงเขาเถียง support ตายไป้แล้วอินเทโตตอนนี้กด
โอ
spell และตอนนี้วิ่งครับวิ่งครับ ดีฮะว่าจะเป็นหนูเล็กอยู่นะฮะ
นี่ มีหนู5ตัวนะครับ
โอ้ถ้าเป็นหนูใหญ่นี้อาจจะถึงกับตายได้ครับแต่เดแพนยังค้งไม่จบครับเข้าไป
โอ
slow ด้วย smite และยิ้ม
โป๊ะ
smile
ก็จะไม่ถึงนะแต่ว่าการยื้อไฟนี่นานมากนะครับ
และเจอเลลินครับยกเข้าไปครับปั่นปั่นแล้วปั่นอีกครับตอนนี้รอยครับต้องพยายามเร่ง
ยก
speed มาให้ถึงหน้าของเรลินครับและกด ulti ครับและยิงครับยิงเข้าไปครับเสียบิยอนมากลางวงล็อกลอยไม่ได้ครับแต่ว่าโดน damage หนักไปเหลือเกินครับตอนนี้ครับทางฝั่งเสียบิยอนครับพอหลุดจาก ulti โดยลอยหลายครับลอยหลาวครับลอยหลาวครับและจีโฟเข้าไประเบิดครับนี่ครับยืนนิ่งๆแล้วปื๊บไปจังหวะนี้โอ้ยแล้วดูดขึ้นเป็นข้อล้อเป็นแข้งครับเป็น
ดูดอู้
double kill จากจีโฟครับแล้วดูดตามไประเบิดต่อครับตามไประเบิดต่อครับตอนนี้ครับเหมือนเพื่อนจะดึงจีโฟกลับมาครับแต่ว่าลอยครับเหมือนว่าไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อนรับ
โปะ ไปเลย
damage ก่อนรับ damage ก่อนเอาถอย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 มอสบอกถอยไม่บอกกันเลย
แล้วก็ได้ป้อมกลางไหมครับ
ตำแหน่ง อ้าวครับโดนเกี่ยวนะครับตอนนี้ G4 ครับโดนยกลอยเข้าไปครับและดูดเข้ามาครับหลอดแดงเต็มครับเลลินเลื่อนรถนะหายไปเกือบหมดแต่มุดหนีไปแล้วครับ
โอ้โห ดูด
G4 เอาตัวรอดคนเปิดมักรอดเสมอแต่คนที่กำลังจะตายครับคือคนที่ตามครับอินเดโซวิ่งหนีด้วยหนูหน้าใหญ่ครับตอนนี้ครับโอ้เลือดลดเป็นข้อเลยฮะแต่ว่ายังรอดกันอยู่ครับ
โอ้มาครับทางฝ่ายของ
ไปอีกแล้วครับไปแล้วครับมอสครับนี่ครับทำตัวเหมือนตัวแท้งครับแต่ตัวเองบอบบางเหลือเกินครับแต่มันโดนตีครับชูมือสองมาอ้าวแล้วไม่รู้ทำอะไรครับตอนนี้ครับอ้าวครับมีเหมือนจะมุดกลับไปครับแต่มันโดนตีอยู่กลางวงครับพยายามจะเก็บครับซีเอลให้ได้ครับซีเอลตายไปแล้วครับ
จีโฟ
โอ้และดูครับงัดกลับมาครับเหมือนงัด G4 กลับมาแต่ตอนนี้ G4 อยู่กลางวงและทำ damage อยู่ฝ่ายเดียวครับสำหรับทางฝั่งของทีม BKT และเป็น triple kill จากรอยที่ยิงเนียนๆจากด้านหลังครับ
นะครับ
ครับโดนไล่มาก่อนนะครับดูที่เกมก่อนโอ้แล้วพยายามจะหลบครับซิกแซกครับซิกแซกครับแล้วมีรอยเข้ามาใกล้ๆคู่หูก็เดินของฉันแล้วมาจังหวะนี้ครับแล้วลอยยังไงเลือกที่จะบวกต่อครับเดียวแพนมาครับแต่ว่าอินเตอร์โซมาเหมือนกันครับและนี่ครับหนึ่งอดีต AD carry ครับกับ AD carry ปัจจุบันครับและยังพยายามจะไล่ยิงอยู่ครับตายไปแล้วหนึ่งตัวครับวัวล้มครับเอาครับเดลแพนครับนี่ฮะกากัสหายไปหนึ่งครับเป็น
โอ้ โบ
double kill แล้วครับและดับเบิลโอเซเว่นพยายามจะไปเกี่ยวตัวที่เหลือครับไปไม่ทันนะ โอ้และดับเบิลโอเซเว่นครับเข้าไปลึกอะไรขนาดนั้นครับและลอยครับเข้าไปเปิดครับเล็งไปที่เลลินครับนี่คือตัวแท้งสับทางฝั่งของ
โอ้
GTS นะฮะโอ้และดูครับตอนนี้เสด็จบิยอนครับเข้ามาเบรกไว้ครับแต่เหมือนว่าจะเอาชีวิตกลับไปไม่ได้หรือเปล่าครับยังรอดไปได้อยู่ครับยังมุดกรงเล็บไปได้ครับแต่ตอนนี้ครับ
โอ้โห
G4 เข้าไปกลางวงแล้วระเบิดดูดและระเบิดครับตอนนี้ครับเลือดขึ้นครึ่งหลอดและดูกลับมาโอ้ยแล้วดูครับเลลินครับเมื่อกี้ตีเขายังไม่ทันทำอะไรเลยเลือดเขาจะเต็มอีกแล้วครับและตอนนี้ BKT ครับระเบิดไปอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ
ดูด ดูดโอ้โห หลอดแดง
G4 ครับหายไปคนละที2ตัว2ทีละตัว2ตัวครับสำหรับ
หลอด ดูด
GTS
โอ้โห
โอ้โหและดูครับเข้าไปกลางวงเลยฮะและดูนี่ครับความดุของ G4 สุดท้ายครับจมกองเลือดตัวเองตายฮะ โอ้ยเดโซครับหน้าที่เขาคือตีบ้านจริงๆครับและขออยากจะตีแชมเปี้ยนบ้างอ่ะ
ขอสัมผัสบ้างก็ดี
ขอสัมผัสหน่อยสิโอ้และดีครับลอยเข้าไปช่วยสัมผัสครับและเสถียรพิยอนเข้ามาหน้าอินเตอร์โซครับและอินเตอร์โซเก็บ
เอาเลย
ace ไปได้ครับก่อนที่จะจบเกมแรกไปครับสำหรับทางฝั่งของ BKT โอ้และทางฝั่งของเดแพนครับมามองป้อมเนฟเน็กซัสในวาระสุดท้ายครับและเรียบร้อยครับเป็น BKT นำไปก่อน 1-0 ในค่ำคืนนี้
ใช่แล้วนะครับ ก็ด้วยความรวดเร็วนะครับ หน้าผากอะ
โอ้ที่อยู่ในแต่ละนัดนี่กระโดดเข้าไปโอ้เฮ้ยแล้วไก่หนีแล้วหนีฮะ
บาร์บี้ดี้ อีกไง แต่ว่าตัวเองก็ไม่รอดครับ <laughs> ควบมาแล้ว
เอาแล้วเปกลับไปครับหมาคั่วมาจังหวะนี้ครับใกล้ถึงตัวแล้วครับแต่มอสครับไม่น่าจะรอดเลยครับอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ครับ
เอามอส แฟดไม่ต้องใช้ครับตายดีกว่ามันต้องโดนสักทีใช่ไหม้
โอ ยต้องถามครับต้องถามแต่ว่าลอยมานานเหลือน้อยครับ
เขารออยู่
แล้วล็อกแล้วครับปึกปักปึกปักครับเรลินครับหนีออกขวาครับแฟดลงมาครับแล้วปัดตามเลยครับดับเบิลโอเตเครับและลอยเกือบตายนะครับแต่ว่ายังเก็บเรลินไปได้อยู่ฮะ
แต่ด้านล่างครับมอสไซค์ครั้งเหรอ
โอ้แล้วครับพุ่งมาครับจะใช้เอ็กซอร์เกี่ยวไว้ครับสำหรับทางโอ้แล้วเนี่ยทุบกลับมาครับสวยงามครับ
โอ้โหทุบ
G4
โอ้มุมนี้อีกแล้ว
เนี่ยว่า same corner ฮะมุมเดิม
no fat นะครับ
ครับครับและงัดไปจังหวะนี้ครับและโดนล็อกโดยรอยครับเดลินรอดยากเลยครับยังไม่เลเวล6ด้วยซ้ำครับ
โดนอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหและเข้ามาครับเหมือนเดิมเลยครับและงัดไปจังหวะนี้ครับไม่ต้องทำอะไรเยอะฮะ
<laughs> โอ้แล้วมันจะแก๊งเลนกลางครับควบมา
เอาครับ กดมาด้วยครับเอาจริงครับแล้วโดนผลักกลับไปครับแต่โดนตัวเข้ามาช่วยจังหวะนี้ฮะและงัดไม่งัดแล้วครับ
โอ้
G4 วิ่งหนีครับแต่ว่าหันกลับมายิง
โห ไก่ตัวเดินหรือเปล่า เอา
อ้าวแล้ว G4 มาเดินตัดหน้าแบบนั้นครับแต่ว่ายังหวดหนีออกไปได้ก่อนนะครับ โอ้มั่นใจหรือเปล่าครับว่าตัวเองเล่นท่ายากได้ฮะ นี่ยิงเข้าไปครับโอ้แล้วหวดไปจังหวะนี้ครับ
เอา
G4 แล้วปัดหลบออกมาแล้วเป็นทีดับเบิลโอเซเว่ครับที่มันกลางวงครับและโดนเอ็กซอร์เกี่ยวไว้ครับตอนนี้ดับเบิลโอเซเว่แม้ว่าจะ damage ไม่มีครับแต่ว่ายังคงสามารถที่จะทำ damage ได้ต่อครับตอนนี้อ้าวครับลอยลงมาเจอเอ็กซอร์อีกครั้งครับนี่ขยันกันเอ็กซอร์เหลือเกินครับสำหรับทางฝั่ง
อุ้ย
GTS ครับเสียนบิยอนโดนเก็บไปโดยทางฝั่งรอยแล้ว
มาอีกแล้วมุมเดิม
โอ้ยนี่ครับเปิด ulti รอเลยครับเลลินครับและลอยเข้าไปครับนี่ครับเหมือน loop เดิมครับล็อกและยิงล็อกและยิงครับ
เด็ดไฟมาโอ้โหแฟดเลย
โอ้โหดูครับนี่ครับความแน่นในการลงมาครับและ CL ครับโดนดับเบิลโนไปครับเหมือนจะโซโล่และเดโซ
ปัก มาเฮดช็อตปักนะครับ
headshot ครับ ถ้ามี ulti นี่คงจะซูมอยู่แต่บ้านเลยครับและโลกาวิตี้ครับเจอลุมครับ2-1ครับทั้งฝั่งของเดนแพนพุ่งเข้ามาเหมือนจะวืดครับและโลกาวิตี้โดนตามโดย
โอ้
G4 อยากกินวัวครับตอนนี้ครับย่างวัวที่เรียบร้อยครับผลักมาครับเหมือนว่าจะเป็นการช่วยเขาตัวเองครับสำหรับทางฝั่งของเสถียรบิยอนและเสถียรบิยอนครับหาใครทิมไม่ได้ครับตอนนี้ G4 อยู่ใกล้สุดครับทาง G4 เก็บไม่ได้ครับและ shutdown G4 ไปแล้วครับสำหรับ GTS ครับและตอนนี้เดลินครับเหมือนว่าจะเจอ red buff ครับจากทางฝั่งของ
เลตี
BKT ที่เรียกออกมาช่วยครับและตอนนี้มอสเจอยิงก็จริงครับแต่อินเทอร์โซยิงแรงกว่าครับ
ปับ มอสรอดได้ไงครับ เอาผมว่าไม่ควรแก๊งกับเดมเพน
อ้าวโดนอีกแล้วครับตอนนี้ครับเดอะเพนครับไปเจอกับรอยแต่ว่ายังดีที่ตอนนี้ทางฝั่งของไลท์จะโดนปรับไปแล้วนะครับ
โอ้แต่ยัง
แต่ว่านี่คือโดนปรับไปแล้วนะฮะ
<laughs>
โอ้โดนผลักกลับมาครับอินเดโซครับทิ้งมอสแบบนี้ครับ
อ้าว
และลอยครับลงมาสวมบทบาทหน้าที่
โอ
เราเอ้ งบังหน่อยไม่อย่าบังอย่าบังหาหนูไม่เจอหาหนูไม่เจอยิงวัวก็ได้ตอนนี้วัวอยู่ด้านหน้าครับตอนนี้ต้องหลบตำแหน่งก่อนครับไม่งั้นโดนผลักโอ้โหยิงแม่นมากครับ
หนูอยู่ไหน G4 มา G4 ปึ้ม
G4 แต่ว่าลอยยังคงไม่จบครับและเหมือนว่าเมื่อกี้จะล็อกมิเนียนหรือเปล่าครับสำหรับลอย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ damage พอครับ
บ่อยเลยฮะอ้าวแล้วปากกลับมาท่าสวยท่ายากครับขับมาเป็นแซนด์วิชฟิตบ็อกครับลอยครับยังยื้อครับด้วยการสเปลแวมแต่ว่าเหมือนจะไม่พอครับตัวเองตายไปที่เรียบร้อยครับและดับเบิลโนเตเวกอ้าวและนี่ครับหมู
โอ้ เล็กไซมา ปึ้ม
G4 ยิงแม่นจริงๆครับจากการปัดผิดพลาดของเสถียรบิยอนโอ้แต่ตอนนี้ครับหมุนเข้าไปจนตายเลยครับ
กัสเบลด โอ้แล้วเร็วแน่นอนครับ เฮ้ เกิดอะไรขึ้นนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะครับแก้ปัญหาก่อน